สวัสดีครับ เรายังอยู่กับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การใช้กระบวนการเขียนโปรแกรมนะครับผมใน EP ที่ 4 นะครับผมซึ่งEP นี้นะครับจะเป็น EP ในการ บอกคำสั่งนะครับต่างๆเนาะ ที่ใช้หรือที่จำเป็นนะครับใน การเขียนโปรแกรมนะครับ <coughs> ก็นะครับเริ่มเลยนะครับก็คือจากโค้ดของ EP ที่ 3.5 นะครับ นะครับก็อยากจะ พูดถึงนะครับคำสั่งที่มีชื่อว่านักเรียนอาจจะงงว่าเฮ้ย คำสั่งนี้มันเป็นคำสั่งอะไรนะครับ คำสั่งนี้นะครับเราเรียกมันว่าคำสั่ง return นะครับ คำสั่ง return เนี่ยมันคือคำสั่งอะไรนะครับคำสั่ง return มันก็คือ คำสั่งในการเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งที่ใช้ในการคืนค่ากลับหรือส่ง ค่าต่อไปยังฟังก์ชันอื่นๆนะครับหรือก็พูดง่ายๆเลยก็คือมันจะทำการส่งนะครับ ค่านะครับเมื่อโปรแกรมเสร็จนะครับเช่นตัวเนี้ยครูบอกว่าreturn นะครับแล้วก็0นะครับหมายความว่า ให้มันส่งค่า0เนี่ยนะครับเมื่อโปรแกรมเสร็จให้มันส่งค่า0เนี่ยกลับไปนะครับของโปรแกรมเนาะ มันจะใช้นะครับคนละแบบกับ clear screen นะครับไอ้ clear screen จะเป็นการเคลียร์ทางหน้า เขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์ค่าของหน้าจอเนาะโอเคเนาะคราวนี้ <coughs> สิ่งต่อไปนะครับหรือคำสั่ง ต่อไปที่จะใช้นะครับก็คือคำสั่ง slash slash นะครับ slash slash คืออะไรนะครับslash slash เนี่ยมันคือการ comment นะครับ slash slash เนี่ยมันคือการ comment นะครับ คุณจะ comment อะไรก็ช่างนะครับให้ comment อยู่หลัง slash slash และโปรแกรมมันจะไม่เอา ที่ว่ามันเป็น comment เนี่ยไปทำการ ประมวลผลนะครับก็เช่นแบบเนี้ยนะครับรับ นะครับผมครู รับผลทางแป้นพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับก็คือเอาไว้ comment บอกตัวเราเองว่าบรรทัดเนี้ยนะครับมันคือบรรทัดที่ มีไว้ทำไมหรือมันเป็นส่วนใดนะครับเช่นแบบเนี้ยของครูก็จะได้รู้ครับบรรทัดนี้คำนวณเผื่อลืมนะครับก็ slash slash นะครับแล้วก็บอกคำนวณอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นคำสั่งเนาะคำสั่งในการ ใช้นะครับในการ comment นะครับ <coughs> หรือนะครับถ้าต้องการที่จะ comment แบบหลายบรรทัดเราจะใช้ตัวนี้นะครับ slash ดอกจัน เห็นไหมครับพอขึ้น slash ดอกจันปุ๊บ บรรทัดหลังจากเนี้ยนะครับมันจะเป็นการ comment ทั้งหมดเลย นะครับดูจากสีก็ได้แต่ถ้าเกิดเราจะหยุดการ comment นะครับหรือจะเอาแค่ comment แค่2บรรทัดเนี่ยเราก็จะใช้นะครับดอกจัน slash เพื่อทำการ ปิดนะครับว่า คือตรงนี้เปิดว่าตรงนี้จะเริ่ม comment นะครับ และบรรทัดนี้นะครับก็คือปิดนะครับปิดก็คือให้ comment ถึงตรงนี้พอเนี่ยนะครับมันเป็นการใช้ comment นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีคำสั่งที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไม่ใช่คำสั่งจะว่าเป็นเครื่องหมายนะครับที่ใช้ในการควบคุมละกันใช้คำนี้ดีกว่า เครื่องหมายที่ใช้ทำการควบคุมนะครับ เช่น ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องหมายที่อยู่ในรูปของbackslash เนาะเช่น backslash n นะครับ มีไว้เพื่อทำการขึ้นนะครับบรรทัดใหม่นะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดครูใส่ไปเห็นไหมมันจะขึ้น thank you ที่บรรทัดใหม่ แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ backslash n นะครับ เนี่ยเห็นไหม thank you นะครับก็คือบรรทัดต่อไปเนี่ยมันจะขึ้นติดกัน เพราะฉะนั้น backslash n นะครับจึงจำเป็นเนาะในการใช้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราจะใช้ backslash n ตรงนี้ก็ได้ หรือจะมาใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นอกจาก backslash n แล้วจะมีอะไรอีกนะครับที่ ใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็จะมี back ใช้คำว่า backslash t นะครับ ใช้เว้นช่องว่างนะครับ ระยะห่าง 1 แท็กหรือ 6 ตัวอักษรเนาะ หรือ backslash r นะครับ ก็จะใช้สำหรับกำหนด cursor นะครับ ไปอยู่ต้นบรรทัดนะครับ หรือ backslash f นะครับ อันนี้จะเป็นเว้นช่องว่าง เป็นระยะ 1 หน้าจอนะครับ แล้วก็ backslash b นะครับ เป็นตัวอย่างเนาะ slash b ก็คือลบอักขระตัวสุดท้ายออก 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ backslash นะครับ